สีเขียวนะครับ อันนี้ก็มาอยู่กับช่องวันเลิฟกันนะ watmodernbike นะครับ ไม่ใช่วันเลิฟแม่งมีหลายช่องงงนะครับ เนี่ย เขียวนะครับ นี้เป็นเขียวมุกเกล็ดทอง เจ็ดสีมณีเจ็ดแสงอีกแล้วนะครับ โอ้ไม่รู้จะส่งยังไง ให้มันดูว่ามีสีสันยังไงนะครับ นี่ครับ วับ วับวับ นี่เพิ่งพ่นแลกเกอร์ไป หนึ่งเที่ยวนะครับ อันนี้พ่นแลกเกอร์ไปหนึ่งเที่ยวนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนพ่นหลายๆรอบกันแล้วก็ได้นะครับ นะฮะ นี่แลกเกอร์เคลือบรอบเดียวนะครับ ก็จะวิ้งประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ก็รอให้มันแห้งสัก 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลง ชั้นที่2นะครับ นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ